สวัสดีครับผมเซลล์นาทีนะครับสยามยนต์ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของตัวสินค้าแทรกเตอร์รุ่น บี ยี่สิบสี่ นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องจักรกลการเกษตรรถแทรกเตอร์รุ่น B สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้านะครับรองรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นในการไถพรวนนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับแทรกเตอร์รุ่น B ก็พร้อมช่วยให้ทุกงานเกษตรง่ายขึ้นและก็สามารถ ประหยัดเวลานะครับในการทำงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ผานพรวนหกจานนะครับมาพร้อมกับตัวถังใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ผานจานหกใบนะครับมาดูชิ้นแรกนะครับถังใส่ปุ๋ยของเรานะครับสามารถใส่ปุ๋ยได้ยี่สิบห้าโลถึงเจ็ดสิบโลต่อไร่นะครับในส่วนตัวนี้แล้วก็ผานจานของเราเป็นผานแบบ ผานพรวนสับใบนะครับสามารถปรับให้ดินเข้าสาดเข้าแล้วก็สาดออกได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวหัวเกียร์นะครับที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ตัวยอยปั่นที่ต่อกับตัวรถให้นะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ทำมันสำปะหลังนะครับแล้วก็อ้อยขนาดร่องหนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปนะครับจะตอบโจทย์คุณลูกค้ามากเลยนะครับวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่มีแทรกเตอร์รถรุ่น B อยู่นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของตัวงานไร่อ้อยมันสำปะหลังที่มีร่องกว้างนะครับ ก็ราคานะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับซื้อกันสยามยนต์วันนี้ฟรีดาวน์นะครับสามารถส่งรายเดือนได้สองปีนะครับเดือนละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยครับ